วันนี้เราก็ได้มาในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 44 กับการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า i-Motor รุ่น Vapor หลังจากที่เราเปิดตัวไปทุกคนก็ได้รับเห็นรับทราบไปแล้วว่ารถของเรามีความพิเศษอย่างไร แล้วก็มีคำถามถามมาเยอะมากนะครับ มีข้อสงสัยต่างๆ เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าของเรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาตอบคำถามเหล่านั้นให้ทุกคนได้รับทราบครับ จุดเด่นของรถ Vapor ของเรานะครับ ก็คือการที่เราสามารถที่จะวิ่งได้ที่ระยะทางสูงสุด 200 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งที่ top speed 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และน้ำหนักโหลดอยู่บนรถอยู่ที่ 100 กิโลกรัมครับ ทั้งหมดใน 200 กิโลเมตรตรงนี้ที่เราพูดถึงคือเป็นการทดสอบบน Dyno Test นะครับ หากเรานำรถคันนี้ไปวิ่งบนถนนจริง ๆ แล้ว สิ่งที่จะทำได้ก็คือจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรครับ ระยะทางด้วย top speed อยู่ที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบบนถนนจริง ซึ่งเราสามารถทำได้จริงครับ เหตุผลง่ายๆทำไมมันถึงหายไป บอกได้เลยครับว่ามันเป็นเรื่องของสภาพถนน เป็นเรื่องของสไตล์การขับขี่ ที่บางครั้งเราก็ขับไปแซงไปนะ และในส่วนเดียวกันก็คือแรงต้านลมที่เกิดขึ้นด้วยครับทำให้ความเร็วของรถจากห้องทดสอบนะครับ มาที่บนถนนจริงเนี่ยลดเหลือเพียงแค่ 100 กิโลเมตรครับ สำหรับแบตเตอรี่ของรถคันนี้นะครับ เราใช้แบตเตอรี่ที่เป็นลิเธียมไอออนฟอสเฟตอยู่ที่ 73.6 โวลต์ 45 แอมป์อาวครับ ใช้เวลาชาร์จเพียงแค่ 5 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตรงนี้เราใช้ตัว charger อยู่ที่ 8 แอมป์นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจ ต้องการที่จะเป็น fast charge เราให้เป็นที่ 15 แอมป์ก็สามารถชาร์จเหลือเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเองครับ มีคนถามอีกเช่นกันนะครับ ในคำถามว่ารถคันนี้ระบบเบรกเป็นอย่างไรนะครับ ช่วงล่างเป็นอย่างไร เป็นช่วงล่างแบบโช้คอัพคู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็โช้คอัพคู่ด้านหลัง เป็นระบบเบรกแบบดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยเรากันน้ำด้วยมาตรฐาน IP67 สำหรับโครงสร้างรถคันนี้นะครับก็เป็นมาตรฐานการผลิตยานยนต์ระดับโลกนะครับ EMB Platform ซึ่งเราใช้มาตรฐานเดียวกันกับการผลิตรถที่เป็นรถเก๋งหรือรถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปที่มีอยู่ในปัจจุบันครับ ครับสำหรับ Vapor ของเราก็มีทั้งหมด 5 โหมด 7 speed นะครับ เริ่มจากที่เป็นโหมด Eco วิ่งได้ที่ความเร็ว 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และโหมดที่เป็น Standard เราวิ่งได้ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ โหมด Power วิ่งได้ที่ความเร็วสูงสุดถึง 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไปกับพร้อมกับ Boost Mode ของเรา Boost Mode เราทำงานอย่างนี้นะครับ เวลาเราขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเราต้องการที่จะแซงรถคันข้างหน้า เพียงแค่กด Boost Mode เท่านั้นครับ แล้วบิดปุ๊บ ความเร็วจากที่เราอยู่ที่ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะขึ้นไปถึง 100 กิโลเมตรภายในเวลาเสี้ยววินาทีเท่านั้นเอง ในขณะเดียวกัน หากเวลาเราเข้าไปจอดรถในที่จอดนะครับ แล้วเราต้องการที่จะถอยหลัง เรามีโหมดพิเศษครับ คือโหมด Reverse ถอยหลังครับ เพียงแค่กดปุ่มโหมด Reverse ตรงนี้ แล้วก็บิดคันเร่ง รถก็สามารถที่ถอยหลังได้อย่างสะดวกง่ายดายครับ สำหรับคำถามต่อไปนะครับ ที่เป็นคำถามยอดนิยมเลยสำหรับคนไลฟ์สไตล์อย่างพวกเรานะครับ มีกี่สี Vapor ของเรามีทั้งหมด 6 สีนะครับ เริ่มจาก Corsa Red นะครับ สีแดง Summer Orange นะครับ เป็นสีส้ม แล้วก็ Party Yellow คือสีเหลืองนะครับ แล้วก็ Nimbus White คือสีขาว รวมไปถึง Aero Blue คือสีฟ้า และสีพิเศษครับ สีสุดท้ายก็คือ Onyx Black ครับ เป็นสีดำซึ่งเงางามสวยงามมากเลย สำหรับรุ่น Vapor S ซึ่งเป็นรุ่น Limited Edition ของเรามีเพียง 99 คันเท่านั้น สิ่งที่พิเศษสุดของเราคืออะไร เริ่มจากสีครับ สี Metallic Storm Grey ซึ่งเป็นสีพิเศษ Limited Edition สำหรับเราเท่านั้น เราเอาสีตัวนี้ไปพ่นอยู่บนกล่องใส่ท้ายของรถด้วยนะครับ และที่สำคัญอีกอันนึงก็คือระบบเบรกเป็นระบบเบรกแบบ Combine Brake CBS ซึ่งเป็นเบรกกระจายน้ำหนักระหว่างเบรกหน้าและเบรกหลังครับและที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับการชาร์จของเราก็คือ รถคันนี้ของ Vapor S เราให้ Fast Charge ที่ 15 แอมป์ทำให้รถคันนี้สามารถชาร์จได้เร็วเหลือเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นเองครับ ถ้ามางานมอเตอร์โชว์แล้วมาเจอ Vapor บูธของเราจะมีโปรโมชั่นอะไรบ้าง อันที่หนึ่งเลยนะครับสำหรับรุ่น Vapor ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ สิทธิพิเศษเพียง 200 คันแรกเท่านั้น ที่เราจะให้โปรโมชั่นราคาพิเศษเพียง 73,350 บาท จากราคาปกติ 90,950 บาท และรุ่น Vapor S ซึ่งเป็นรุ่นพิเศษ Limited Edition มีเพียง 99 คันเท่านั้น ในส่วนตรงนี้ราคาปกติจาก 125,500 บาท เหลือเพียง 94,950 บาทเท่านั้นครับ จองเพียง 1,000 บาท รับฟรี พรบ จดทะเบียนฟรีนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อเงินสด เราจะมีแถมหมวกกันน็อกให้มูลค่า 1,500 บาทด้วยครับ และก็ที่พิเศษสุดไปกว่านั้นคืออะไร วันนี้เราสามารถส่งให้ลูกค้าได้ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่จังหวัดไหนก็ตามทั่วประเทศในราคาเพียง 990 บาทเท่านั้น เงื่อนไขการชำระเงินนะครับ ก็เริ่มจากชำระเงินสดเต็มจำนวนนะครับ แบบที่ 2 ก็คือผ่อนชำระผ่านบัตรกสิกรนะครับ บัตรเครดิต 0% 10 เดือนครับ และอันที่ 3 นะครับก็คือโปรโมชั่นสุดๆเลย ดาวน์0บาท ผ่อน 24 เดือน และผ่อน 36 เดือนครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม หรือต้องการสั่งจองก็สามารถดูได้ที่หน้าจอนี้เลยครับ